พิมพ์ใหญ่หลังแบบเนื้อผงคลุกรักนะครับองค์นี้สวยงาม อย่างยิ่งเลยในสายตาของอาจารย์นันท์ <laughs> แต่ในสายตาของผู้อื่นอาจารย์นันท์ไม่แน่ใจไม่รู้นะครับแต่ว่า จากสติปัญญาทั้งหมดที่มีอยู่ในการศึกษาเรียนรู้ก็มองว่าองค์นี้แหละนะครับเป็นองค์หนึ่งที่สวยงามในหัวจิตหัวใจของอาจารย์นันท์อย่างยิ่งเลย นะครับ เรามาดูกันครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นั้นสร้างมาจาก เป็นเนื้อผงคลุกลัก นะครับ ผงนั้น ก็จะประกอบด้วยผงวิเศษต่างๆประกอบด้วยลักษณะของว่านร้อยแปด ประกอบด้วยมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ สายวัดป่าหรือว่า สายที่สร้างนะครับพระปิตาเนี่ยก็จะ เรียนรู้กันมานะครับจากโบราณเลยเป็นตำราโบราณ แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งนะครับสร้างยากนะครับไม่ใช่ง่ายๆมวลสารแต่ละอย่างนั้น ไม่ใช่ง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะปลอมแปลงได้เหมือนนั้น ยากยิ่งนัก ยากยิ่งนักครับ ยากยิ่งนักเหลือเกินโอกาสที่จะปลอมแปลงได้เหมือนเป็นไปไม่ได้เลย นะครับ เนื้อนั้นจะมีความละเอียดเนียนแน่นที่เรียกว่าเนื้อกะลานะครับที่เรียกว่าเนื้อกะลา แล้วท่านก็จะนำมา โขลกมาบด นะครับ บางครั้งครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเนื้อมวลสารพระเนี่ย เอามาฝนกับก็เรียกว่า หินที่ใช้ฝนยา ฝนยาสมุนไพรนะทำให้มวลสารของท่านเนี่ยละเอียดมากเลยครับ ละเอียดจนกระทั่งว่าส่องดูปุ๊บเนี่ยเป็นเสี้ยนก็จริงแต่เป็นเสี้ยนที่ไม่มีเสี้ยน เป็นเสี้ยนที่ไม่มีเสี้ยน เป็นเสี้ยนที่เป็นแค่ร่องรอยคล้ายๆกับเสี้ยนในกะลามะพร้าวจึงเป็นที่มาของ เนื้อกะลามะพร้าว นี่ครับเป็นเสี้ยนที่ไม่มีเสี้ยนจริงเห็นไหม